สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชพรจะมาสอนการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบละเอียดไปชมกันเลยค่ะหนึ่งแตะ นะคะนับค้างไว้10 วิสองพับขา ปั๊บ นี่นะคะ จะตึงตูดตรงนี้นะคะ ปั๊บเปลี่ยนข้างนะคะ ปึ๊บฉีกขานะคะ ปั๊บ เอียงซ้าย ใช่ไอ้บัวบัว เอียงขวา นี่นะคะ นอนลงไปค่ะ ยืดต้นขาด้านหลังนะคะ ปั๊บนับ15 วิมาข้างหน้าปั๊บ
โอ้ย
ดึงเข้าไปค่ะเข้าหาลำตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เฉียง45 องศา ปั๊บดูจากหน้าก็พอก็รู้ค่ะ
โค้ชอย่าฟินเยอะสิ
ว่ามันตึงไม่ตึงไม่เอาค่ะเอาแค่นี้ค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ปืดอ้าวซ้ายขวาดึงปั๊บนะคะ ปั๊บเสร็จปุ๊บเป็นการนอนนะคะ
ขยายกว้างเลยนะ
กดขา กดขาเข้าหาลำตัว พับขาค่ะพับขา เนี่ยโบเห็นไหมโค้ชกับโบมันจะต่างกันเห็นไหม นี่นะคะ จะทำให้แปรได้ดีขึ้นนะคะ พื้นที่นะคะฉีกขา โอ้ไม่อ่อนดัดง่ายไม่แก่ดัดยากนะคะพวกแก่แล้วไปนะคะ เวลาคนโดนยืดนะคะ ต้องให้สบายๆนะคะ อย่าเกร็งสู้นะคะ นี่ค่ะ ห้ามเกร็งนะคะ กำหนดลมหายใจเป็นปกติ
น่าฟินเพอ
นี่นะคะ
เลือดขึ้นหนาแล้ว
นี่นะคะ ก็เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบยืดคู่แบบละเอียดเลยนะคะ